ครับก็สวัสดีเพื่อนๆและ FC ที่ติดตามทุกท่านนะครับ กิจท้ายอินเวอร์เตอร์รุ่น 1,000 วัตต์กับรุ่น 1000 VA ยี่ห้อ SUOER นะครับก็ 1,000 วัตต์จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น 1000 VA ทั้งสองตัวนี้นะครับเป็นของลูกค้าใกล้ๆบ้านนี่แหละในเขตพื้นที่จังหวัดระยองนี่แหละ ก็ ทั้งสองเครื่องมีอาการเสียที่ แตกต่างกัน นะครับ ก็จะมี บางอาการที่เสียเหมือนกัน ดูจากสภาพตัวเครื่องเนี่ย น่าจะโดนน้ำด้วยนะครับตัวเครื่องติดตั้งโดนน้ำด้วยเพราะว่าภายในเป็นสนิม เห็นไหมฮะแผ่นพวกประกับ MOSFET อะไรพวกนี้เป็นสนิม แล้วก็ลายปริ้นเกิดคราบ ออกไซด์คราบขี้เกลือจนลายปริ้นเคลือบปริ้นร่อนทั้งสองตัวเลย นะครับ เนี่ยไม่รู้ลูกค้าติดตั้งใช้งานยังไงเนาะ ก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ไม่ควรที่จะโดนน้ำไม่ควรที่จะโดนฝนนะ การติดตั้งใช้งานเนี่ยควรที่จะอยู่ ในที่ที่มันในบ้านในที่ที่มันไม่โดนละอองน้ำ นะครับ เพราะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์โดนน้ำพวกนี้มันมีทำงานด้วย ไฟฟ้าเนาะ ไฟฟ้าไฟ DC นะครับ ถ้าโดนน้ำจะเกิดการลัดวงจรได้ ทั้งสองตัวเลยเห็นไหมฮะเป็นสนิมหมดเลย ส่วนอาการเสียเท่าที่เช็คเบื้องต้นนะครับตัวนี้ ชุดไฟเลี้ยงมีปัญหา แล้วก็มีปัญหาอยู่ทางฝั่ง AC ด้วยนะครับก็มี MOSFET ช็อตนะถ้า on breaker เนี่ย หลอดไฟติดสว่างเลยนะครับมีการช็อตอยู่ทางฝั่ง ชุด ทางฝั่ง AC วงจรอินเวอร์เตอร์นะฮะน่าจะมี MOSFET ช็อตอยู่ นะครับแล้วก็ ชุดไฟเลี้ยง 24 โวลต์มีปัญหา อันนี้ผมจ่ายไฟ 42 โวลต์เข้ามาเครื่องจะเปิดไม่ติดนะครับ เครื่องจะเปิดไม่ติดนะเพราะว่าชุดไฟเลี้ยง 24 โวลต์มันช็อตไฟเกินถ้าผมจ่ายไฟแค่ราวๆ 35 โวลต์เนี่ยจะเปิดได้อยู่ 35 อันนี้ 35 โวลต์นะครับ เห็นไหมครับเครื่องจะเปิดติด แต่ว่าถ้า 42 โวลต์IC Regulate 78M12 จะไม่ทำงานเนื่องจากว่า ไฟเลี้ยง 24 โวลต์มันเกินนะครับ ก็ ตัวเนี้ย มีปัญหาชุดไฟเลี้ยง มีปัญหาทางฝั่ง AC นะครับ MOSFET ช็อตทางฝั่ง AC แล้วก็ ชุดควบคุมพัดลมคาดว่าจะมีปัญหาด้วยเพราะว่าไฟเกิน ชุดควบคุมพัดลมมีทรานซิสเตอร์2ตัวอยู่บริเวณเนี้ย ตอนนี้มองไม่เห็นเพราะว่ามันฝานี้มันบัง แล้วก็ตัวเครื่องลูกค้าถอดพัดลมออกแล้วเอาแผ่นอะคริลิกใส่ปิดมานะครับอันนี้ไม่ได้นะฮะพัดลมตัวเครื่องเอาออกไม่ได้โดยเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าเครื่องทำงานไอ้ sync converter มันจะร้อนมากถ้าไม่มีพัดลมนะ ก็มีโอกาสที่จะเกิดความเสียหายได้เลย นะครับพัดลมห้ามเอาออก อันนี้ผมเข้าใจว่าลูกค้าก็น่าจะเอาพัดลมติดตั้งเป่าเข้ามาในนี้นะ ก็ มันก็ได้แต่ว่าระบายความร้อนสู้พัดลมของเดิมของเครื่องไม่ได้นะครับพัดลมของเดิมเดิมๆของเครื่องระบายความร้อนได้ดีกว่า นะฮะ เนี่ยน่าคาดว่าน่าจะเปิดฝาออก แล้วก็พัดลม เป่าอัดเข้าไปในนี้เนาะเพราะว่าของเดิมเนี่ยพัดลมมันเสียชุดควบคุมพัดลมเสียนะอันนี้ตัวนี้นะก็เสีย ชุดไฟเลี้ยง ชุดทาง MOSFET ทางฝั่ง AC ชุดควบคุมพัดลม แล้วก็ไม่มีพัดลมนะครับ อันนี้ตัวนี้อาการโดยคร่าวๆ เท่าที่ตรวจเช็คเบื้องต้นนะอาจจะมีเสียหายเยอะกว่านี้อันนี้ยังไม่รู้เดี๋ยวต้องตรวจเช็คอย่างละเอียดอีกทีหนึ่ง นะครับสำหรับตัวนี้ ส่วนตัวนี้ ก็ไม่มีพัดลมเช่นกันนะครับ ตัวนี้ชุดไฟเลี้ยงไม่เสียแต่ว่าเท่าที่ดูชุดควบคุมพัดลมทรานซิสเตอร์คุมพัดลมเนี่ย ช็อตแน่นอนนะครับ แล้วก็มีอาการ error ไม่ run นะ จ่ายไฟ AC เข้าไปแล้วเครื่องไม่ run เนี่ย on breaker แล้วเครื่องไม่ run นะครับ ก็แสดงว่า ฟิวขาดหรือเปล่า MOSFET ช็อตยังไม่ได้อันนี้ยังไม่ได้เช็คเดี๋ยวเราแกะ เปิดดูฟิวก่อน น่าจะ MOSFET ช็อตฟิวขาดนะครับ ฟิวไม่มีด้วย นะก็คาดว่า MOSFET น่าจะช็อตนะลูกค้าถอดฟิวออกไปแล้ว นะครับ ตัวนี้จะมี ในส่วนของชุดควบคุมพัดลม พัดลมก็ไม่มีนะ แล้วก็ทางฝั่ง AC คาดว่าน่าจะมีปัญหา เดี๋ยว ผมจะดำเนินการตัวนี้ก่อนละกันมันน้อยกว่านะอาการเสียมันน้อยกว่า นะครับ ก็ เดี๋ยวลองเช็คอย่างละเอียดดูอีกทีนึงนะ ว่ามันเสียหายอะไรบ้างเพราะว่าเดี๋ยวต้องแจ้งราคาค่าซ่อมลูกค้าก่อน ถ้าราคามันเกินจากที่ได้แจ้งไว้เบื้องต้น แต่คาดว่าไม่น่าเกิน หรืออาจจะเกินเพราะว่ามันต้อง เปลี่ยนพัดลมต้อง ไม่ใช่เปลี่ยนพัดลมต้องใส่พัดลมเข้าไป ทั้งสองตัวเลยนะครับ หรือว่ายังไงเดี๋ยวลองถามลูกค้าดูก่อนว่าจะให้ใส่ไหมพัดลมหรือเขาจะเอาไปใช้งานแบบเดิม ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเพราะว่าพัดลมเนี่ยก็ตัวหนึ่งก็ตก ราวๆ100นะ พัดลมตอนนี้แพงนะครับ รวมค่าจัดส่งแล้วก็พัดลมมาตัวประมาณ60กว่าบาทนะรวมค่าจัดส่งอีก30กว่าบาทก็ตกตัวราวๆ100นะครับพัดลมค่อนข้างแพง แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวผมรื้อตัวนี้ออกมาทำการตรวจเช็คก่อนนะครับ ครับสำหรับตัวนี้ก็จะมี MOSFET ทางฝั่งอินเวอร์เตอร์นะครับช็อตอยู่2ตัว นี่นะฮะ ก็ผม ถ้าผมเดานะ ซึ่งในตอนแรกเนี่ยมันอาจจะช็อตแค่ตัวเดียว แต่คาดว่าลูกค้าเห็นว่าฟิวส์ขาด น่าจะลองเปลี่ยนฟิวส์นะครับน่าจะลองเปลี่ยนฟิวส์ตัวใหม่แล้วก็เสียบไฟ AC เข้าไป ก็เลยทำให้มันช็อตอีกนะ อาจจะ ช็อตเสียหายเพิ่มเป็น2ตัวนะครับ เพราะว่า grid tie รุ่นนี้มันไม่ดีอย่างคือมันสามารถออกแบบมาให้ เปลี่ยนฟิวส์เองได้นะสำหรับลูกค้าบางท่านเนี่ย บางทีเห็นว่าเครื่องฟิวส์ขาด ก็ทดลองซื้อฟิวส์มาเปลี่ยนใหม่นะฮะก็เลยทำให้เกิดปัญหาบานปลายได้นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่ง ก็จะมีตรงจุดนี้นะครับตรงจุดนี้จะเป็นทรานซิสเตอร์ ควบคุมการทำงานของพัดลมระบายความร้อนมี2ตัวตัวนี้กับตัวนี้อันนี้ผมถอดออกไปแล้วนะ เพราะว่าของเดิมเนี่ยมัน ช็อตเสียหายทั้ง2ตัวเลยนะครับ ทรานซิสเตอร์คุมพัดลม กับ MOSFET ทางฝั่ง AC นะ ก็เดี๋ยว เปลี่ยน MOSFET ตัวใหม่นะครับ ก็คาดว่านะน่าจะกลับมาทำงานได้นะฮะน่าจะกลับมาใช้งานได้เดี๋ยวต้องลองดูนะยังไม่แน่ใจ แล้วก็มันจะมีตรงเนี้ยตรง ขด coil low pass เนี่ยนะครับ coil filter ตัวเนี้ยนะฮะ มันโดนน้ำจนลวดทองแดงเนี่ยบางจุด มันจะลอกนะครับไม่รู้ว่ามันรั่วหรือเปล่าถ้ารั่วเนี่ยมันก็ใช้งานไม่ได้นะ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวลองเปลี่ยน MOSFET แล้วทดลอง run เครื่องดูก่อนว่า มันจะมีปัญหาจุดอื่นๆด้วยหรือเปล่านะครับ ครับก็จัดการเปลี่ยน MOSFET ทางฝั่ง AC ทั้ง2ตัวเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็วัดสัญญาณ ที่ MOSFET ทั้ง4ตัว ครับก็ เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่ 50 เฮิรตซ์ปกติทั้ง4ตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบ run เบื้องต้นดูก่อนว่าจะสามารถทำงานได้ปกติหรือเปล่านะครับโดยจ่ายไฟแรงดันไฟ DC ที่ 42 โวลต์ limit กระแสไว้ที่ 3 แอมป์ ถ้าตัว grid tie inverter ทำงานได้ปกติจะต้องผลิตไฟได้อยู่ราวๆ100 วัตต์นะครับเริ่ม run แล้ว เดี๋ยวดูกำลังวัตต์ 101 วัตต์ 100 วัตต์ เดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งนะครับ 107 วัตต์ ครับ ตัว Grid Tie Inverter ทำงานได้ปกตินะครับผลิตไฟออกมาปกติแล้วตอนนี้ ก็ เดี๋ยว ทรานซิสเตอร์คุมพัดลมนะครับติดตั้งทรานซิสเตอร์คุมพัดลมแล้วก็ประกอบตัวเครื่องแล้วก็เดี๋ยวมา test ที่กำลังวัตต์สูงๆดูอีกทีหนึ่งนะครับ ครับก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ทรานซิสเตอร์คุมพัดลม2ตัวก็ ติดตั้งกลับเข้าไปแล้ว อันนี้ผมลองเอาพัดลมมาลองต่อดูว่า ระบบพัดลมจะทำงานได้ปกติหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะทดสอบที่กำลังวัตต์สูงๆจะใช้กระแสที่ 18 แอมป์ แรงดัน 42 โวลต์เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจ่ายไฟ AC เข้าที่ตัวเครื่องนะฮะ จ่ายไฟ AC เข้ามา โอเคเครื่องเริ่มรันนะครับที่กระแส 18 แอมป์ แรงดัน 42 โวลต์ถ้าตัว Grid Tie Inverter ทำงานได้ปกติจะต้องผลิตไฟได้อยู่ราวๆ590 วัตต์ อันนี้อยู่ที่ 460 470 พัดลมทำงานแล้วนะครับ แต่ดูกำลังวัตต์สูงสุดก่อน กระแสยังไม่ถึง 18 แอมป์นะครับ ต้องรอมันสักพักหนึ่งนะเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆปรับขึ้นไปถึง 18 แอมป์ นะบางทีอาจจะต้องรอ สักพักใหญ่ๆเหมือนกันนะตอนนี้อยู่ที่ราวๆ604 วัตต์นะฮะสูงสุด เมื่อสักครู่นี้ขึ้นไปสูงสุดที่ 604 วัตต์นะครับแสดงว่าตัว Grid Tie Inverter ทำงานได้ปกตินะครับอีกรอบหนึ่ง608 วัตต์ โอเคนะครับ พัดลมนี่นะฮะพัดลม ระบายความร้อนทำงานปกติทั้ง2ตัวนะครับ แต่พัดลมที่ผมมีอยู่เนี่ยเป็นพัดลม รอบไม่จัดนะไม่เหมือนของเดิมที่ติดมากับเครื่อง นะฮะเป็นพัดลมมันค่อนข้างที่จะเบาไปแต่ว่าโอเค มันก็พอได้ถ้าติดตั้งเข้าไปก็พอได้อยู่ดีกว่าไม่มีนะครับแต่ว่าไอ้ส่วนของพัดลมลูกค้าจะเอาเปล่าเดี๋ยวต้องคุยกับลูกค้าอีกทีหนึ่ง นะฮะเขาอาจจะเอาไปใช้แบบเดิมก็ได้เนาะเพราะแบบเดิมเนี่ยลูกค้าน่าจะติดตั้งพัดลมเป่าอัดเข้าไป นะครับ ก็โอเคครับสำหรับเครื่องนี้นะฮะ มี MOSFET ทางฝั่ง AC ช็อต2ตัวฟิวส์ขาดนะครับแล้วก็ชุดทรานซิสเตอร์คุมพัดลมเสีย2ตัวนะฮะก็ตอนนี้จากการเปลี่ยนอุปกรณ์ตัวที่เสียหาย ตัวเครื่องกลับมาทำงานได้ปกติแล้วนะครับก็ เดี๋ยวเอาอีกตัวหนึ่งขึ้นมาทำการซ่อมต่อนะอีกตัวหนึ่งเสียหาย เยอะกว่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ จุดที่เสียก็จะมี MOSFET ทางฝั่ง AC ช็อต1ตัว ในตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็ทรานซิสเตอร์คุมพัดลม1ตัวนะ อีกตัวหนึ่งเนี่ยลองวัดดูแล้ว คาดว่าจะไม่เสียแต่ว่าเดี๋ยวต้อง รันเครื่องแล้วลองดูก่อนว่ามัน ทำงานปกติหรือเปล่าแต่วัดในวงจรคาดว่าจะไม่เสียนะครับก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยนยังไม่ได้ถอดนะตัวนี้ แล้วก็ชุด ไฟเลี้ยง 24 โวลต์นะครับมีทรานซิสเตอร์ มีซีเนอร์ไดโอดนะฮะตรงนี้ ซีเนอร์ไดโอด 24 โวลต์นะครับ ทรานซิสเตอร์ซีเนอร์ไดโอด 24 โวลต์ช็อต ก็มีเสียอยู่ 3 จุด ทางฝั่ง AC วงจรควบคุมพัดลม วงจรชุด ไฟเลี้ยง 24 โวลต์นะครับก็เดี๋ยว เปลี่ยนอุปกรณ์ตัวที่เสียหายนะแล้วเดี๋ยวมาลองเครื่อง นะครับ ครับก็เปลี่ยน MOSFET เปลี่ยนทรานซิสเตอร์ชุดไฟเลี้ยงซีเนอร์ไดโอดนะฮะแล้วก็ทรานซิสเตอร์ควบคุมพัดลมตัวนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว จ่ายไฟ AC เข้าที่ตัวเครื่องวัดสัญญาณที่ MOSFET ทางฝั่ง AC สัญญาณเป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่ 50 เฮิรตซ์ปกติแล้ว ก็จ่ายไฟ DC 42 โวลต์ limit กระแสไว้ที่ 3 แอมป์เพื่อทดสอบตัวเครื่องนะครับ นี่นะฮะ ตัวเครื่องเปิดติด สามารถ run ได้แล้วนะครับเดี๋ยวดูกำลังวัตต์ต้องอยู่ที่ราวๆ100นะฮะก็กำลังวัตต์สูงสุด ที่ได้อยู่ที่108 วัตต์นะครับเมื่อสักครู่ที่เห็นเดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่ง102 วัตต์นะครับ แต่ตัวนี้ จะมีปัญหา ตัวหน้าจอการแสดงผลไม่โชว์การทำงานนะครับ คือหน้าจอไม่แสดงผล จากการตรวจเช็คเบื้องต้นเนี่ยน่าจะมีปัญหาที่ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับมันมีเหมือนกับว่ามันโดนน้ำโดนน้ำโดนความชื้นทำให้มันมีปัญหาในส่วนของการแสดงผลนะ ก็เลย เสียบจอแล้วจอเป็นจอขาวๆแต่ ในส่วนของการทำงานของตัวเครื่องยังปกตินะครับสามารถ run ได้ผลิตไฟได้ปกตินะครับ สามารถ run ได้สามารถผลิตไฟออกมาได้ปกติ อันนี้ก็ต้องแจ้งให้ลูกค้าทราบก่อนนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งผมยังไม่ได้ลองเสียบจอว่า ใช้ได้หรือเปล่า ตรงส่วนนี้เดี๋ยวผมลองตรวจเช็คดูอย่างละเอียดอีกทีหนึ่ง แต่คาดว่าน่าจะมีปัญหาที่ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ อันนี้แจ้งลูกค้าอีก จุดหนึ่งก็คือน็อตยึด ขั้ว DC ลูกค้ามีมาแค่ ตัวเดียวนะครับอีกชุดหนึ่งไม่มีมาไม่รู้ว่าไปหลุดหล่นหายที่ไหนนะแต่ว่า ไม่มีมาที่ผมนะครับต้องแจ้งก่อนเดี๋ยวลูกค้าจะหาว่าช่างทำน็อตหายนะครับ ก็ตัวนี้เดี๋ยวผมตรวจเช็คในส่วนของจอแสดงผลดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวประกอบเครื่องนะครับแล้วเดี๋ยวมา test ที่กำลังวัตต์สูงๆนะครับ ครับตัวนี้ก็ ประกอบเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของทรานซิสเตอร์คุมพัดลมตอนแรกเปลี่ยนไปตัวเดียว นะครับก็ อีกตัวหนึ่งมันเสียด้วยนะฮะก็ต้องเปลี่ยนทั้งหมด2ตัวเลยนะครับสำหรับทรานซิสเตอร์คุมพัดลม ส่วนหน้าจอการแสดงผลนะครับตรวจเช็คแล้ว ก็ สรุปว่ามันเป็นที่ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ตัวนี้จะแก้ไขไม่ได้นะครับ ก็หน้าจอจะไม่แสดงผลนะ ตัวเครื่องทำงานปกติแต่หน้าจอจะไม่แสดงผลนะครับถ้าอยากดูกำลังการผลิตนะฮะให้หามิเตอร์ มาติดภายนอกแบบนี้นะครับเราก็จะรู้ว่าตัวเครื่องผลิตได้กี่วัตต์ นะครับ ตัวเครื่องนะฮะก็ผลิตไฟออกมาได้ปกตินะครับที่กระแส 18 แอมป์ก็ได้อยู่ที่ราวๆ590-600 วัตต์นะครับ601 วัตต์นะฮะ600 วัตต์นะครับ ในส่วนของพัดลมระบายความร้อนก็ทำงานปกติแล้วนะฮะ อันนี้สำหรับตัวนี้นะครับก็ปกติ ส่วนตัวนี้นะครับจอแสดงผล ทำงานได้ปกตินะแสดงผลได้ปกติ นี่นะครับ จอแสดงผลโชว์การทำงานปกติ ตัวเครื่องก็ ทำงานได้ปกติแล้วนะครับ สองเครื่องนี้นะครับอาการที่เสีย ตัวนี้จะเป็น Sunjolic 1000 เอ้ยไม่ขออภัยไม่ใช่ Sunjolic SUOER นะฮะ 1000 VA สำหรับตัวนี้จะมีเสีย MOSFET ทางฝั่งอินเวอร์เตอร์2ตัวนะครับแล้วก็ชุด ควบคุมการทำงานของพัดลมทรานซิสเตอร์2ตัว ฟิวส์ขาดนะครับสำหรับตัวนี้ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะมี MOSFET ทางฝั่งอินเวอร์เตอร์1ตัว ทรานซิสเตอร์คุมพัดลม2ตัวนะครับแล้วก็ชุดไฟเลี้ยง24โวลต์ นะครับ ทรานซิสเตอร์ ชุดไฟเลี้ยงช็อตนะครับซีเนอร์ไดโอด1ตัว นะครับ MOSFET ทรานซิสเตอร์คุมพัดลม2ตัวชุดไฟเลี้ยงเสียนะอันนี้เสีย3จุดนะครับชุดไฟเลี้ยงชุดคุมพัดลม แล้วก็ชุดทางฝั่ง AC ตัวนี้จะเสีย2จุดนะฮะชุดทางฝั่ง AC กับ ชุดทรานซิสเตอร์คุมพัดลมตอนนี้ทั้ง2ตัวปกติหมดแล้วนะครับ แต่ ตัวพัดลมระบายความร้อนผมยังไม่ได้ติดตั้งเข้าไปนะ ของเดิมลูกค้าเขาไม่มีเผื่อลูกค้าเขาจะเอาไปใช้แบบเดิม นะครับ เพราะว่าถ้าลูกค้าเปลี่ยนพัดลมด้วยก็จะมีค่า ใช้จ่ายเพิ่มอีก ราว200นะฮะพัดลม2ตัว ก็เดี๋ยวต้องถามลูกค้าก่อนถ้าเขาตกลงจะให้ใส่พัดลมก็เดี๋ยวไว้ใส่ทีหลัง นะครับถ้าไม่ใส่ก็ กลับไปแบบนี้นะฮะเอาไปใช้เหมือนเดิมลูกค้าก็น่าจะมีพัดลมเป่าเข้าทางด้านบน ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้ เนื้อหาในคลิป หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ณโอกาสนี้ด้วย เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ